คลิปนี้จะมาพูดถึง AW นะครับ AW รอบนี้สังเกตว่า ตัวที่ตียากกันเนี่ยจะมีไอ้แท็กเขียวๆนี่ใช่ไหม จริงๆมันคือความสามารถพิเศษของประจำ Global Node ครับ ก็จะเป็น Sugar Pill นะครับ Sugar Pill เนี่ยเมื่อ เราเนี่ยโจมตีนะครับ ไอ้คู่ต่อสู้เนี่ยมันจะได้ Parable Buff 12 วินะครับ สูงสุด ที่ 5 อันนะครับ แล้วก็จะ refresh เนี่ยผมแปลไม่ออกหรอก เอาจริงนะ <laughs> แปลไม่ออก เอาเป็นว่าเราหาตัวมาแก้กันดีกว่า เพราะว่าถ้ามันถึงจุดหนึ่งแล้วว่ามันจะได้เป็น unstoppable แล้วก็ ไอ พลังมันเด้งด้วยนะสำหรับคนที่อัพ Mystic อะ โอเคครับ ถ้าเป็นสายสีม่วงเนี่ยเราต้องระวังเลย อันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึง ตัวที่จะมาแก้ทางนะครับ ตัวที่แก้ทาง Parable Buff เนี่ย ตัวที่ไม่ต้องการ buff เนี่ยมันมีอยู่นะครับ ตัวแรกเลยนะ ที่ไม่ต้องพึ่งอะไรเลยนะครับ ก็คือ ไททาเนีย ไททาเนียเนี่ยมันไม่มี buff มันไม่ได้รับ buff อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไททาเนียเนี่ยมันเป็นตัวสู้โดยธรรมชาติของมันเองนะครับ สบาย ชิล โอเค ต่อไปครับ เรามาดู ตัวที่จะไปสู้กับ ไอ้นี้ได้ครับ Sugar Pill ก็คืออันนี้ครับ Deploy นะครับ แต่ Decline เมื่อเราใช้แล้วเนี่ย เราจะต้าน Parable Buff นะครับ แล้วเราก็มาดู ว่า ตัวไหนมีรูปดาบขึ้นบ้าง ไปที่แท็กนะครับ พิมพ์คำว่า Decline นี่ พวกนี้มันก็จะมี Parable Buff นะครับ มีตัวอะไรบ้างเนี่ย ตัวที่อยากจะบอกแนะนำที่เป็น MVP นะครับ ของอันนี้เลย ก็คือเขาเนฟาเรียนะครับ ถ้าใครมีนะ ก็คือแบบ MVP เลย แต่ถ้าใครไม่มีเขาเนฟาเรียก็ส่วนใหญ่อาจจะใช้เป็น ไอ้ไททาเนียก็ได้ครับ แล้วก็บางคนก็จะใช้ซิลนะครับ ซิลนี่ก็ ปิดเกมได้ไวนะครับ ต้าน Parable Buff ด้วยอย่างเงี้ย เปิด Decline ไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาดูก่อนว่าผมจะเดินเส้นไหน เดี๋ยว เราต้องวางแผนด้วยครับ เผื่อไปตีบอสเงี้ย อันนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะเดินตรงนี้ อ่ะ เพราะว่ามันมี อ่ะ แล้วผ่านเส้นนี้ด้วย แล้วก็มาดูบอสนะครับ บอสเป็น Enchant กับ Serpent นะครับ ผมก็ใช้เป็นเนฟาเรีย สไปรัล แล้วก็ Iron Heart เอากดผิด พอเราเข้ามาแล้วเนี่ย ตามที่เราตกลงกับ เพื่อนนะครับ ว่าเราจะเดินอันไหนบางคนไม่ล็อกเส้น ของตอนนี้กิวนี้ครับ ไม่ล็อกเส้น เข้าสู้เลยครับ สังเกตว่าเนฟาเรียจะเป็นตัวเดียวที่มีไอ้ buff ดาบอะ เวลาเราเล่นนะครับ เราเปิด boost นะครับ ซึ่ง boost นี้จะอยู่ได้6ชั่วโมงเลยกับเนี่ย boost attack แล้วก็ เลือดนะครับ เราเปิดอันไหนก่อนก็ได้ สมมติว่าเรายังไม่ตึงมากเนี่ย เราเปิดอันนี้ก็ได้ เพราะว่ามันได้เยอะนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าทุกคนไม่มีไอ้ตรงเนี้ย มันซื้อแล้วมันแพงใช่ไหม เราก็มา <laughs> buff ธรรมดา buff ชาวบ้านนี่แหละ buff ชาวบ้านก็ขึ้นเป็นกันนะครับ จะ <laughs> เรียก buff ชาวบ้านได้ไง buff ทั่วไป เนี่ย แล้วก็มา buff ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเราจะสามารถ เป็นอมตะได้3ฮิตนะครับ คือมันโจมตีเรามา3ฮิตเนี่ย เราจะไม่ได้รับ damage เลย ส่วนอันนี้นะครับ มันจะเป็นรีเลือดนะครับ แล้วก็อันนี้เมื่อเริ่มต้นมาเลยเนี่ย เราจะได้ท่าไม้ตาย1หลอด หมดเวลาก่อน เอาใหม่เดี๋ยวสรุปใหม่ boost นะครับ boost เทา อันเนี้ยมัน ต้านได้3ฮิตนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือฟื้นเลือด อันนี้มาถึงเริ่มเกมก็จะได้ เกรดท่าไม้ตาย1หลอดนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ว่าเราจะใช้ไหม ถ้าเรายังไม่ตึงเราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ แต่ถ้าตึงก็ใช้ก็ได้ โอเค ผมจะใช้เป็นเนฟาเรียไปตี โอเคครับ แล้วก็สมมุติว่าเลือดเราลดเนี่ย เราสามารถเติมเลือดได้นะครับ เลือดมันค่อนข้างที่จะ แพงเนี่ย 60 หน่วยเงี้ย แล้วก็มันก็จะมี ชุบทีม เลือดทีมอีกนะครับ แต่ว่าพาไปดูที่ร้านค้าก่อน ร้านค้าเนี่ย ไปที่ Alliance นะครับ ไปที่ Loyalty มันก็จะเนี่ย อันละ 20,000 เนี่ย ก็ซื้อได้ครับ แต่ว่าถ้าซื้อเยอะเนี่ย มันก็จะยิ่งแบบ เราเผื่อเราจะไปซื้อนี่ไง 7 ดาวใช่ไหม มันใช้100,000อ่ะ เราก็ต้องคำนวณดีๆว่า เราจะ ใช้แล้วคุ้มไหม <laughs> โอเค จะซื้อให้ดูครับ อันเดียวก็พอละ 20,000 อันเดียวก็ 20,000 ละ ไอเราก็คนจนซะด้วยสิ อ่ะ โอเคเลย และนี่ก็ได้เป็นเลิก ทดลองเลยครับว่า คิวเลือดเป็นยังไงนะครับ ผมจะเปิดเป็น บูทเทานะ อันนี้นะครับ เลือดนะครับ มันก็จะเด้งเลือดอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็เด้งอ่ะ ขณะที่เข้าใกล้ อ๋อ ได้รับลดพลัง รู้มากกว่า <laughs> เนี่ย อาเวนกรรม จริงๆต้องใช้ท่าหนึ่งก่อน มันกระโดดไปท่าสอง เนี่ยเรากัน แล้วเราก็สวนมัน เอ้า แต่มันชอบจะสวนเราก่อน เวลามันปล่อยท่า ถ้าเราสวนมันอ่ะ อันนี้มันเสื่อมถอยใช่ปะถ้าเป็นเนฟาเรีย ถ้ามันมี buff อันเนี้ย เห็นปะเสื่อมเลือดมันจะไม่ค่อยลด เพราะว่ามันต้านเสื่อมถอยไง เห็นปะ เนฟาเรียนี่แบบว่าเป็นตัวที่แบบ เอาไว้เดิน AW แบบสบายเลยอะ ดูเลือดดูเด้งเลือดดิ เนี่ยมันจะล็อกขาเราเวลามันจะตายนะไอ้ตะขาบเนี่ยเลือดเราเต็ม ที่เลือดเราเต็มไม่ได้เป็นเพราะ boost นะครับ เป็นเพราะว่ามันปล่อย debuff มา แต่ว่าส่วนหนึ่งมันก็เป็น boost อ่ะเห็นไหมเลือดจะเต็มเลย ผมไม่น่าเติมเลย <laughs> แต่ไม่ได้นะครับ เราเติมมาเพื่อความ make sure ของการเดินของเรานะครับ ต่อไปนะครับ ลองช็อต ดูก่อนว่ามีอะไรแปลกประหลาดไหม เดี๋ยวตาย เนี่ยจริงๆนะถามว่าแปลออกไหม แปลไม่ค่อยออกหรอก ดูเอากวาดสายตาเอาครับเนี่ย Defender 100% ability actually when attackers ถ้าเรามี debuff เยอะเนี่ย มันจะ อะไรเนี่ย unblockable เหรอ เห็นปะ <laughs> ผมก็แปลไม่ออก แต่อาศัยแบบว่า จับใจความเอาว่ามันอันตรายไหม ถ้ามันอันตรายบางทีมันจะเป็นบางอันที่ขึ้นมาเลยว่า เฮ้ย อันนี้อันตรายนะ อะไรเงี้ย บางทีผมก็ไม่ได้แปลละเอียดมาก เนี่ย ถ้าเราเล่น Decline เนี่ย มันจะมีไอ เราจะต้าน Parable buff แล้วก็ นี่ อ้าว เรา unblock ว่ะ ไอเส้นนี้ผมไม่ค่อยเดิน ใช้ท่าหนึ่งก่อนนะ เนี่ย ดูดเลือดขึ้นมานิดนึง ท่าหนึ่งต่อ เนี่ยเราก็ตีแบบ สบายใจได้เลย เพราะว่า เราบัฟพาเลโบมา แรงไหม ก็ถือว่าแรงอ่ะ เลือดเต็มนะ ไปไปมามาเลือดเต็มซะงั้นอ่ะ อันนี้จะตึงหน่อย เนาเนี่ย เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะใช้ท่าแรกได้ไหม เราต้องรอไม่ให้มันใช้ท่าแรกนะ เราต้องไปท่าสอง ซึ่งลังเลระหว่างเขากับสไปรัลมากเลยอะ 12 วิ ติด power sting ด้วย ไปเขาเหมือนเดิมอ่ะ อุ้ย นั่นไง อ๋อ เข้าใจละ บับเนาอ่ะ มันมี debuff เยอะใช่ไหม พอมันมี debuff เยอะเนี่ย มันทำให้เราอ่ะ มันทำให้การโจมตีของมันอ่ะ ไม่อาจต้านทานละ แล้วมันลดเกาะอีกเห็นปะ อย่าให้มันไปท่าหนึ่ง วาย ไม่ไหว หลบไม่พ้น อ่ะ คลิปก็มีประมาณนี้นะครับ เนี่ย <laughs> เจ็บจริงตายจริงนะครับ เราอาจจะต้องเอาตัวที่มันแบบ เหมาะสมกว่านี้ เป็นตัวต้าน debuff อย่างเช่น ไอ้คิงพินอย่างเงี้ย ถ้าคิงพินมานะ โอ้โห สบายเลย หรือไม่ก็เป็นวิคแคนก็ได้ครับ ถ้าไม่เป็นวิคแคนก็จะเป็น Absorbing Man ก็ได้ ถ้าเรามาเจอนูในอันนี้นะ ก็คือสบาย แต่ว่า จุดประสงค์ของคลิปเนี่ย ผมจะทำเกี่ยวกับเรื่อง Decline แล้วก็ Buff นะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ บ๊ายบายครับ